กราบทุกท่านสวัสดี พี่น้องทุกเพศทุกวัยทั้งหลาย Somchai หนึ่งเก้าสอง รักทุกคนนะครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้ย คลิปที่สามแล้วนะครับ คลิปต้องลงทุกวันนะครับ เวลาสัก เจ็ดโมงเช้านะครับ ผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำอะไรให้มันเพิ่มเติมกับรถไฟหน่อยครับผม อ่าฮะ โอเค มีไหม ไม่มีเนาะ เฮ้ย ที่จริงอันนี้ก็ได้ คุณก็ดูอินโฟตรงนี้นะฮะ โอเค นี่ก็ อ้าว นี่ก็ไม่มีนะครับ ไม่มี โอเค ไม่มี นี่ก็ไม่มี นี่ไม่มี นี่ก็ไม่มีครับผม ไม่มีเลยเหรอ นี่ <laughs> เพิ่มศักยภาพครับผมบอกเลย นี่ก็มีไหม อ่า มีครับ อยู่ได้ยาวเลยครับผม เช็คแป๊บ ในครั้งผมเนี่ยก็ เฮ้ย มันต้องเช็คตรงนี้ เออ อ่า ขายแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันล้า อ่า โห ลมแรงเหลือเกิน โอ้โห ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ลมแรงมาก ฝนมาครับ ไม่ใช่อะไรหรอก อ่า อ๋อ อ่า ซานตาเฟ่ครับ โอเค ซานตาเฟ่ก็ตรงนี้ครับ อ่า เอ่อ เช็คก่อนนี่ว่าผมต้องเข้าบ่อยนะเนี่ย โอเค มีสอง คือรถไฟก็ เดี๋ยวก่อน ต้องหาเงินเหรอ บ้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเส้นทางก่อนนะครับผมว่ามันต้องไปเส้นทางไหนเอ่ย อ่า มันมีเส้นทางกากๆนะครับ โอเค มันมีแต่เส้นทางกากๆฮะ ผมก็ ทำยังไงให้มัน <coughs> ฝุ่น รถจากไอ้น้ำกากๆนี่ผมไม่อยากได้นะครับ ยกเว้นรถจากไอ้น้ำที่มันบรรทุกบรรจุเยอะๆนะครับ ผมก็ชอบอยู่ครับผม เช่นรถจากไอ้น้ำสีดำอย่างคาร์บอนนะ เดย์ไลท์ แล้วก็ ไม่ได้อีกนะ ไอ้ขาวๆใหญ่ๆอ่ะ ไอ้ C E N T U R Y อะไรเนี่ย เออ ช่างเถอะนะครับ อ่า เอ๊ะมันต้องไปตรงไหนอ่ะ ไปไหนดีอ่ะ เออ มันต้องต่อไหนเอ่ย มันต้องมีเป็นทางห้างตรงไหน โอเคครับ ผมว่าแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งครับ